อ่ะมาหาในเรื่อง การงาน อธิษฐานเช่นตกงานขอให้ได้งานดีๆทำ ขอให้เจอโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินเยอะขึ้น อย่างเช่นทุกคนมาฟีด TikTok เนี่ยฟีดไปฟีดมา ไปมองหาช่องทางที่มันได้เงินตามที่ทุกคนต้องการ search หาได้เลย มีคนสอน หรือวันนี้ค้าขายทั่วไปอ่ะอยากขายดีขายปังอธิษฐานจิตให้ขายดีขายปัง ให้ลูกค้าเข้าร้านได้เยอะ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  เงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา เสื้อผ้า ของกินของใช้ขายอะไรก็ขอให้ขายดีขายหมดเกลี้ยงไม่พอขายอธิษฐานจิตแบบนี้ วิธีให้เคล็ดลับนะคะ ให้ใส่บาตรทำบุญทุกเช้า แล้วตั้งจิตอธิษฐานก่อนก่อนใส่บาตรอธิษฐานจิตว่าแผ่บุญให้ใครบ้างแล้วก็ใส่บาตรไป ไม่ต้องไม่ต้องสละออกไปไม่ต้องเสียดาย แค่ใส่บาตรทุกคนการใส่บาตรได้บุญเยอะสำหรับพ่อค้าแม่ขายทั่วไป หรือแม้กระทั่งขายออนไลน์ก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ใส่บาตรต้องนั่งสมาธิเยอะ พอขายของดีขายของปังก็เอาเงินไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเคล็ดลับเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่มีเวลาไปทำบุญ ก็ตั้งสัจจะเลยถ้านั่งสมาธิทุกวันค้าขายดีขายได้เท่านี้เท่านี้จะไปทำบุญ ทำสังฆทานทำอะไรก็ไปทำขอแค่เป็นบุญ แล้วก็ให้ตัวเองด้วยบุญที่หนึ่งคือให้ตัวเองบุญให้พ่อให้แม่ก็ให้รวมกันหมดหลายอย่างครูไม่ได้บอกว่า ให้ทำบุญแต่ ที่วัดอย่างเดียว ครูจะสอนเสมอนะแต่บางทีตัดคลิปไม่ไม่หมด เวลาหาเงินได้ ทำยังไงบริหารการเงินมาที่เรื่องการเงินทีเนี้ย รู้ตัวว่าทำงานประจำแล้ว มีปัญหาการเงิน ใช้แรงงานอย่างเดียวมันไม่ปลดหนี้ได้หรอกทุกคนมันต้องเปลี่ยนวิธีคิด ไปถามครูบาอาจารย์กฎแรงดูดกฎจักรวาลดูเลย ครูเคยบอกเลยว่าครูเรียนกับครูสันไลท์ ครูลุงที่สามารถมียอดธุรกิจร้อยล้านที่ผ่านมา ครูรู้เลยว่าการที่เราบ่นอ่ะการที่เราโกรธการที่เราโมโหการด่าหรือหงุดหงิด หรือโทษฟ้าโทษดินโทษลูกโทษเมียโทษคนอื่น ก็ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรอก หรือสุขภาพคุณไม่ดีคุณไม่ดูแลคุณไม่ไปหาอาหารเสริมมาทำให้คุณผอมหุ่นดีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง มันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกค่ะเพื่อนๆครูจะมาให้เคล็ดลับในเรื่องสุขภาพเนาะ เอาไว้จบท้ายแต่วันนี้มาให้อธิษฐานจิตเรื่องธุรกิจกับงานก่อน สมมติว่าเงินเดือนหมื่นห้า เงินเดือนห้าหมื่นสิ้นเดือน จะแบ่งปันเสมอเลยว่าใครเจอเราโคตรโชคดีนะคุณมีเงินอยู่ เท่านี้ หนึ่งละเงินที่มีเนี่ย เอามาขอโทษก่อนแล้วก็ขอบคุณบอกรัก ให้คุณเห็นคุณค่าในเงินก้อนนี้ก่อน โชคดีแค่ไหนที่มีเงินเดือน กินอยู่ทุกวันมีงานทำอยู่ทุกวัน ถ้าคุณเห็นคุณอิ่มเต็มกับเงินที่คุณมีไม่ได้ มันไม่มีทางที่จะเงินต่อเงินให้เงินงอกเงยมาหรอก เหมือนเราที่เราเคยขายของออนไลน์มาเราปรึกษาผัวไหมไม่ปรึกษา เพราะวันที่เราไม่มีเงินเราก็โดนด่าโดนว่า เราลงทุนเองขายเองจนเราทำให้เราได้เงินเยอะที่เราเคยขายดีทองได้กำไรสี่พันอะต่อเดือนอะได้ทองฟรีเจ็ดแปดวงเกิดจากเราเคยมีโมเมนต์ที่แบบว่า แม้แต่เงินซื้อนมให้ลูกก็ยังไม่มีเราก็ขยันตั้งใจทำจนผลสุดท้ายอะความฝันที่เราเคยตั้งไว้มันก็เป็นจริงเหมือนกันที่เราทำอยู่ TikTok อยู่ทุกวันนี้เราไม่ท้อเราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลย ที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิเพราะว่าเราอยากได้ผลผลลัพธ์ไวทุกคนคนเราอะเวลามันไม่มีเงินให้ลูกกินอะมันต้องกระดึกกระเสือกกระสนที่อยากจะหาเงินให้ได้เว้ยใครที่ชอบพูดว่ามีเงินเยอะไปทำไมตายไปก็เอาไปไม่ได้ก็แล้วแต่คนที่มีหนี้อ่ะเขาต้องการหาเงินใช้หนี้เลิกคิดเรื่องหนี้แล้วโปรแกรมจิตว่าฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองเงินล้านฉันหาเงินเก่งเงินหาง่ายและได้มาบ่อยคุณต้องเปลี่ยนความคิดในสมองคุณก่อนคุณให้ราคาเช่นคุณจะให้ราคาสมองเดือนละแสนก็ได้เดือนละล้านก็ได้ทำจนกว่ามันจะได้มันมีแบบนี้ถ้าเราไม่ลดความอยากครูบาอาจารย์เคยสอนว่าครูเคยเจอลูกศิษย์ที่รวยแล้วกลับมาตกอีกได้เพราะเขาเขาไม่รักษาระยะเช่นเขาไม่ลดความอยากไปตลอดชีวิตอ่ะเหมือนคำสอนพระเจ้าอ่ะต้องรู้สึกมีรู้สึกรักเงินตั้งแต่ตอนนี้จนกว่ามันจะได้จริงถ้าวันนี้คุณโดนจักรวาลทดสอบมีคนนินทาว่าร้ายคุณผัวบ่นผัวว่าถ้าคุณเถียงกลับกับเขาคุณปี๊ดเท่ากับผลลัพธ์ของคุณไม่ได้เลยนี่คือการขายของออนไลน์เป็นแบบนี้เราจะไม่มัวไปนั่งเถียงกับใครแต่เราจะทำตัวเราให้ดีที่สุดรักตัวเองขยันทำคอนเทนต์ทำคลิปเพื่อให้เราขายดีขายปังนี่คือหน้าที่ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วก็ต้องเชื่อนะว่าให้เราขอบคุณพี่ TikTok นะรักนะที่ดึงดูดคนอ่ะให้มาซื้อสินค้าหนูเยอะๆหากหนูขายดีขายปังหนูจะช่วยเหลือผู้คนใน TikTok จนแบบหนูไปพระนิพพานแต่คุณต้องมีสัจจะนะหากคุณสามารถขายของใน TikTok เนี่ยขายดีขายปังได้คุณจะช่วยคนอ่ะให้มาทำ TikTok เช่นคุณขายดีให้ลูกค้าเท่านี้ลูกค้ามาซื้อเราได้กำไรหลักล้านทีมงานมาช่วยเราให้เราได้กำไรหลักล้านเราก็ต้องสอนให้เขาได้กำไรหลักล้านเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเราได้ร้อยล้านเขาก็ต้องได้ร้อยล้านนี่คือความกตัญญูความซื่อสัตย์ของเราที่เราต้องมีต่อลูกลูกค้าของเราและทีมงานของเรา ใครจะเป็นคนนิสัยยังไงก็แล้วแต่เราไม่สนใจ แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเราตัวเราเองให้ได้ สิ่งหนึ่งที่ครูไปฟังครูวันนั้นอะ จนครูแบบฟังคลิปหนึ่งของครูลุงใช่ไหม เราแบบว่า เออ นะ มันจริง ส่วน ส่วนที่เราผิดเรายอมรับ เราจะแก้ไขตัวเราเอง แล้วเราจะไม่โทษใคร ทุกคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่หนูเจออยู่โดยเฉพาะชีวิตคู่เนี้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมที่จริงมันไม่ใช่เวรกรรมหรอก มันเป็นเพราะเราไม่เลือก เราก็เลยเจอเรื่องละเรื่องราวแบบนี้ เราจงเป็นคนที่เลือก ครูเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะในซอยเนี่ยนะ รู้จักกัน เป็นลูกคนรู้จักขายของในซอยนี่แหละ คือพ่อแม่เขาอ่ะ จะกำหนดชะตาให้ลูกเขาเลยนะว่า ถ้ามีผัวแบบนี้เขาไม่ให้ลูกมี จนเขาหาผัวได้ดี แล้วเราก็ไปเจอครูบนโลกออนไลน์ที่เขาเคยมีสามีที่แบบ ไม่เอาไหนอ่ะ มีแต่โทษว่าเขาอ่ะ แล้วก็ไม่พำพาชีวิตให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นสักทีอ่ะ จนแบบ เขาตัดสินใจเลิกกันกับกับแฟนเขาอ่ะ แล้วเขาก็มาตั้งหน้าตั้งตาขายของออนไลน์จนรวยอ่ะ เราเลยอยากจะบอกทั้งผู้หญิงผู้ชายนะที่มาติดตามครูนะ คุณจะโทษใครไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำตัวน้ำเต็มแก้ว คุณยังเสพเรื่องราวลบๆ คุณยังนอนเล่นขี้เกียจอยู่ เวลาสี่ห้าชั่วโมงทำคลิปทำคอนเทนต์สร้างตัวตนทุกวันทุกวันรายได้ก็จะหลั่งไหลเข้าหาคุณ แต่คุณคิดลบว่า ดูถูกคนอื่นต่างหาก ด่าว่าคนอื่นต่างหาก ตัดสินคนอื่น คนแบบนี้ไม่ได้ดีหรอก ต่อให้มีเงินน่ะ มัน ต่อให้มีเงินเงินก็จะหมด วันหนึ่งต้องเก็บไว้รักษาตัวเอง หรือบางทีแทบจะไม่มีเงินรักษาตัวเอง เพราะเราไม่รักตัวเองกันไงทุกคน ถ้าวันนี้เรารักชีวิตนะ เราจะออกมาสร้างตัวตน คุณต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องหมดแรง ครูอายุสามสิบแปด วันที่ยี่สิบสามเนี่ย ครูรู้สึกเลยว่าร่างกายตอนที่เราไปขายสังขยานะ ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนเดิมเว้ย มันหมดแรงได้ มัน มันไม่ ไม่กระปี้กระเป๋าเหมือน เหมือนสม- สมัยเราเป็นวัยรุ่นหรอก วันนี้จะนั่งร้องไห้เพราะผู้ชาย เพราะผู้หญิง เอาเวลาที่เหลือมาเปลี่ยนความคิดมาลงมือทำคอนเทนต์ทำความดีแบบนี้ไหม ได้ตังค์แน่นอน ให้ไปด้วยใจบริสุทธิ์โดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าให้ไปแล้วอยากได้อะไร ที่ครูมาสอนวิธีเบิกบุญอ่ะ ครูแค่อยากให้ทุกคนได้ ในสิ่งที่ครูเคยได้ ครูอธิษฐานจิตยังไงครูได้อะไรครูบอกหมดไม่มีกั๊กเพราะว่าครูเคยได้ ครูเคยมาได้มาก่อนแล้ว ตั้งแต่โทรศัพท์ตั้งแต่พัดลมของอยู่ของกินเงินทอง ที่ครูเชื่อในเรื่องของการทำบุญ ครูก็ได้มา ส่วนคุณไม่เชื่อนะ ก็แล้วแต่กรรมเวรกรรมของใครของมัน ถ้าถ้าคนเนี่ยคนเขารักจริงเว้ย รักจริงถึงเตือนกัน ถึงอยากให้ปฏิบัติเหมือนกัน แล้วชีวิตจะดีขึ้นไปด้วยกัน แต่ไม่ปฏิบัติ ก็คือ ทางใครทางมัน เราก็ไม่อยากได้ตัวแทนจำหน่าย ที่แบบไม่อยากทำ ไม่อยากปฏิบัติ แล้วทุกคนถามใจตัวเองดู อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหม